ต้นข้าวทำอะไร คำเตือนคุณอย่าให้ขนมหมาเกินอัตรานะคะ ทำอะไร เปย
เนียนมากซ่อนเนียนมาก
เอาขนมมาฝังนะคะ ขอขนมของเขามาซ่อน ไหน ไหนดูดิ โอ้ยแม่ไม่รู้เลยว่าหนูซ่อนไว้ตรงไหน <laughs> ต้นข้าว ดูหน้า
ดูนี่
ว่าจังไดครับ ขนมมันหลายครับหลายโพดกินบ่เบิดครับ ก็เลยเอามาซ่อนครับ เนาะ นี่แม่หูไตแล้วครับ จังใดดีวะเก็บหลักฐานก่อนไหม เดี๋ยวเด้อ ทำลายหลักฐานก่อน ล้างปากก่อนครับล้างปากก่อน อ๋อ เด็กมาล้างจมูกมันเลยดู เดี๋ยวทาเบิ้งนะครับเดี๋ยวต้นข้าวก็สิสะอาดขึ้นมาอีกจักหน่อยนี่ เคล็ดลับการเป็นหมาสะอาดครับ ต้องเก็บหลักฐานให้เป็นเด้ครับ ผู้ใดเลี้ยงไซนี่อย่าให้ขนมหลายเด้อครับ สิคือต้นข้าวนี่แหละครับ มันต้องเอาไปชน ฮะพ่อจะขุดอะไรเด้อนะ ฮะ พ่อขุดอะไร ฮะเอ้านุ่น พ่อขุดแล้วต้นข้าว ต้นข้าว เอา
ข้างในนั้นอีกกันนะ
มุดอะไรอ่ะเอาไปซ่อนตรงนั้นอีกอ่ะ
จะจำได้ไหมเนาะ นะครับ จำได้ไหมเนาะ
ตัวเองลองขุดมาดิ ขุดออกมาดิ
โอ้มันอยู่ลึก
มันลึกขนาดนั้นเลย
ดูดิ
ใช่มั้ง
ไปดูรูนั้นก่อนดูมันขุดขึ้นมากินตอนเช้าก่อน อ่ะ ไหนนะดูไหนนะ
อะไรวะ เดี๋ยวไปขุดดูดีกว่า ดูดีกว่า เฮ้ยสิขุดอีหยัง นี่นะ
สนใจขนม
เฮ้ยสิขุดอีหยัง ไหนเนี่ย เอา มันคือออกมาวะ เอาขุดไม่ละรีบัดดิ ไปล้างก่อนเลยต้นข้าว จะซ่อนทำไมน่ะแม่ หาที่ซ่อนใหม่แล้วนั่นนะ
เอาปูนนั้นไปแล้ว
ขุดไม่ได้เอา อันนั้นมันหญ้าเทียม เด็กดูมันทำ หามองซ่อนไม่กันวะ ค้นหาพ่อเว้ยอันนี้เว้ย ทางนี้แหละทางนี้แหละมองนี่แหละ ฮะ พอได้เว้ยพอได้หาก่อน หาไม่ก่อน เดี๋ยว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  เดี๋ยวเอ้าอุ้ย ฮะ มองนี่ได้บ่วะ มองนี่ได้บ่วะ หืม หืม คือขุดบ่ลงวะ ดูดิ
ถมแล้วถมแล้ว
แล้วทำไมถมไม่ใช้ตอนขุดใช้ขาหน้าทำไมตอนถมไม่ใช้ขาหน้าใช้จมูกดุนวะน่ะ มิดไหม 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 ความตั้งใจของเขา
ว้าว
ไหน
หายไปแล้ว
โอ้ เพื่อนหูเบิร์ดครับ เบิ้งดังนี่จากดังแดงๆเป็นดังดำแล้วครับ โอ้ย ไปตัวเองเอามันล้างหน้าเลย มาล้างนี่ลูก ซ่อนเสร็จแล้วนะ
ตัวกำลังหอม
ซ่อนเสร็จแล้วนะ เสร็จแล้วนะเรียบร้อยแล้วนะ
จุ่ม โอ้น้ำร้อน
<laughs>
เกือบ ร้อนอยู่เลยเนี่ย
โอ้ยดู <laughs> ขาด้วยลูกขาด้วย ได้ไหม
ไปเลย
ไปเข้าบ้านไม่ต้องเช็คของแล้วนะ
นี่ ล้าง
อย่าเท้าเปียกไปเหยียบ
เรียบร้อยมานี่ขุดออกไปแล้วนะ
นั่นน่ะ ล้างเองก็ได้เว้ย ฮะ
อ่ะผ้ามาเช็ดไป